เป็นไง บอกแล้วอร่อย
เส้นอันนั้นน่ะเส้น
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ วันนี้มี เมนูมานำเสนอนะทุกคน เออ
หอมก่อน
มันคืออะไรนะ
อีกนิด
ได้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 
หัวหอมเหรอเมื่อกี้
โยนลงไปเลยนะเมื่อกี้ ใช่ไหม นี่
ระวังน้ำมันนะ
หมูสับเพียบเลยอ่ะ มาทำ ผัดเส้น พาสต้านะทุกคน วันนี้เราเอาหมูลงไปผัดก่อนนะ
ผัดหมูกับน้ำมันมะกอก
อ่าใช้น้ำมันมะกอกก่อน
ผัดหมูกับหอมใหญ่ก่อน
เออ
หอมใหญ่หั่นเต๋า
อืมมาดูใกล้ก่อนทุกคน
ผัดไฟกลาง
ไฟกลาง หอมไหม
แปลกๆอ่ะ
แปลกๆยังไม่ทันสมบูรณ์แบบรอแป๊บ
ก็ใส่แค่หมูแต่เราใส่กุ้งหมึกไปด้วย
มันเป็นทะเลนะ
เรา adapt
หมูหมึกกุ้ง
adapt สูตร
ใส่กุ้งลงเป็นตัวทุกคนทุกคนก็กดเลย
อืม ใช่ใช่ใช่ นี่ โอ้โห เพราะเครื่องมันเยอะมากเลยนะ <laughs> เน้นเครื่องนะทุกคนไม่เน้นเส้นพาสต้านะ พอผัดหมูสุกแล้วก็อันนี้สุกแล้วก็เอากุ้งกับปลาหมึกลงไปใช่ไหม
อืม เร่งไฟ
เริ่มไฟใส่ผัก
คือพาสต้าเขาก็ไม่มีผัก
จริงๆพาสต้าเขาไม่มีผักแต่เราก็ใส่ผักอยากกินอะไรใส่อยู่แล้ว
ตามใจ
สูตรเราเองเนาะ งั้นแบบดิบครับ ใช่
ยังไม่ได้กินด้วย
อืม เอางั้นเลยเหรอ หอมเริ่มหอมกลิ่นหอมเริ่มออกแล้วทุกคน
น้ำปลาหมึกออก ผัดไปก่อนยังไม่ปรุงเลย ลูกชายกินได้ป่ะใส่ผักเข้าไป
ได้
พอแล้วหนูเอาไปเลย
เราก็ใส่
กุ้งอ่ะ เห็นมีสักตัวเลย
ใส่หรือเปล่าน้ำปลา
อ๋อเออ น้ำไม่นี่มันออก
หนูคิดว่าแม่จะใส่หนูคิดว่าแม่จะใส่ไอ
น้ำปลาหมึก
กลิ่นพาสต้ายัง
เป็น เห็นละหนูคิดว่าแม่จะใส่แบบคาโบนาร่านะ
น้ำปลาหมึกถ้าจะไม่ให้มันออกต้องเอาไปลวกก่อน
พ่อ
กลิ่นพาสต้าโรยมาแล้วโชยมา
อืม อืม
หนูคิดว่าพ่อกับแม่ทำซอสคาโบนาร่านะ
แล้วลูก อ๋อแม่ไม่ชอบมันจืด
นี่ไง มันเป็นซอสอันนี้ พาสต้า
คา คาโบนาร่ามันจืดลูกจริงๆ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็งวดเหนียว เพราะว่ามีใส่ซอสลงไปแล้ว ต้องปรุงด้วยใช่ไหม
อืม ซอส
สูตรอิตาเลียนซอสไฮสูตรอิตาเลียนนะซอสมันเป็นซอสที่ทำพวกมักกะโรนีพวกพาสต้าอะไรใช่ไหม ตาลเล็กน้อยตัดรสนะทุกคน อืมกลิ่นมันใช่เลย
ใส่นั่นนะออริกาโน่
เออออริกาโน่อืม
ผงออริกาโน่แต่เราไม่มี
ผงออริกาโน่
ชิมชิม
เดี๋ยว ชิมดิลูก
หนูลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้
ป้าว่าป้าว่ารสมันก็ได้อยู่นะเป่าก่อนนะ อะไรป่ะ
อันนี้อันนี้น้ำอะไรหรอ
มันต้องรสชาติเป็นไง
เอ้า มันก็รสชาติอย่างนี้แหละเออ
เหมือนผัดมักกะโรนีเหมือนทั่วนะ
เติมน้ำตาลนิดหน่อยไหม
อ่ะ
จืดไว้ใช่ไหม
ลง
อ่าชิมชิมชิม
น้ำตาลน้ำปลา
ขอน้ำตาลนิดนึง
น้ำปลาด้วยไหม
อาหารฝรั่งใครก็ใส่น้ำปลาบ้าหรือเปล่า
อ่ะมันไม่เค็มไงเราเรา
ฝรั่งดัดแปลงไงพวกเราอ่ะ
เกลือ
เราไม่ได้มีเกลือไงเกลือนี้สิใส่
มายุ่งเรื่องชาวบ้าน
ทำไมแล้วทำไมอ่ะ
โอเคแล้วนะ ตกหวานยังแล้วว่าหมดนะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ใส่พริกไทยหน่อยไหม
เดี๋ยวพริกไทยเหยาะหน้าเอาได้มั้ง
ใส่พริกไทยหน่อยก็ได้
ใครชอบไม่ชอบก็เหยาะไป ทีหลัง
เนี่ยใส่เส้นไปเลยไหม
เอาเส้นใส่จานแล้วก็ราดเลย
เอาคู่กันเลยก็ได้
เออจริงๆคลุกไปเลยนะเส้นมันจะได้นิ่มหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรนี่ คลุกไปเลย
ได้ เราทำเองมันไม่มีวิธีที่ผิดอยู่แล้วมีแต่วิธีที่ถูก
เออ
ใช่ไหม <laughs> โอ้ตอนแรกนึกว่าเส้นน้อยนะเนี่ย
เออ
บอกให้ลวกเพิ่มลวกเพิ่มเป็นไงล่ะเต็มเลยทีนี้
ถึงไม่ลวกไง เห็นป่ะ
โอ้เยอะมากผัดไปเลยเนี่ยทุกคน เหมือนเราผัดผัดมักกะโรนีเนี่ยแต่เราใช้เส้นพาสต้าแทน
เห็นไหม
อืม
เส้นมันอยู่ข้างในน้ำแทบไม่พอ
แล้วเนี่ยมันได้เข้าเส้น เส้นพาสต้า
เดี๋ยวถ้าใครชอบเผ็ดก็ไปใส่พริกเอา
ถูกต้อง
ใส่มัน
ขาดอะไรก็เพิ่มเติมกันเองนะมิวนะ
พริกน้ำปลาน้ำตาลปรุงเป็นนี่ไปเลย
ขาดอะไรเพิ่มเติมกันเอง
ปรุงเป็นผัดไทย
แต่ห้ามเพิ่มเติมห้ามเติมความอร่อยนะเพราะมันอร่อยอยู่แล้ว <laughs> ลองบอกไม่อร่อยเด็ดตะหลิวอยู่ตรงนี้นะ
เหนียวเฉาะไปที่หม้อ
เออเฉาะเลย โอเค ทุกคน อุ้ย ไม่กล้า
อร่อยพริกไทย
ใช้พริกไทยด้วยเหรอ
ไม่เชื่อไอ้นิ้วสักกระเดียวนิ้วบอกต้มเส้นสามก้อนพอ นิ้วป้าต้มไปหกก้อน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสียงคุ้นๆบัตรอร่อย
อร่อยค่ะมันเซฟ
ช่วงนี้เป็นช่วงทำอาหารนะทุกคนไม่ใช่ช่วง stream เกม
เราต้องกินแบบ อิตาเลียนด้วยไหม
ถูกต้อง
เด็กเล่นเกมค้างไว้
แนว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 
เป็นไง
ป้าอะไรลูก
บอกแล้วอร่อย เฮ้ยถูกใจเว้ยถูกใจเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
วางไหนก็ได้แต่อย่าวางบนโทรศัพท์นะ
โอ้
โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ให้เจ๊โมมันมาทำคาโบนาร่าโอ้มีทั้งสองกล่อง เส้นนั้นน่ะเส้นเคียวเส้นหอยน่ะ
ตอนนี้กำลังกดดันในมิวนะมิว กุ้งนะ ลุงชอบกินกุ้งนะ
ลูกพ่อพ่อชอบกินกุ้งเหรอ รุง พ่อชอบกินกุ้งเหรอ
เปล่าหยอกเจมิวเล่นนั่นแหละ
หรอลุง
เส้นบางเตเลยจัดไปให้เยอะๆ
ป๊าป๊าป๊า
ว้าย
อืม
กินอาหารอิตาเลียน
อืม
อิตาเลียนไทยแท้
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อไอ้นี่ดีกว่า
ลูกขอโทษ
ผงอ่ะออริกาโน่
เออ
แล้วก็พริกปาปริก้า
เออ
เอ๊ะเหมือนเคยเห็นแม่มีแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
ผงปาปริก้าน้องเมย์มีเปล่านะจะมีเปล่า มาละ
มีแต่
ของจริงแล้วเนี่ยพิสูจน์แล้ว
มีแต่ไอ้นี่อ่ะ
commentator ว่าไง เออกูดโอเค มิวบอกลองบอกไม่โอเคดิพี่ไอ้เว้ย
เออ
อืมอร่อย
เอาละโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต
เพิ่งทำพาสต้าครั้งแรกเนี่ย
กินหน่อย
ปกติทำ
อือฮึ
มักกะโรนี
อือฮึใช้เส้นพาสต้าก็ดีนะ มันได้ยาวๆดีมั่งตรงนี้
มักกะโรนีมันก็ยาว
หนึบกว่าไหมนะน้ำมิวนะเส้นมันจะหนึบกว่าไหม
หนึบหรือไม่สุก
อืม
ถ่ายรูปส่งไปให้พวกหน้า
เออเนี่ยกินเด้กินเด้เออ
อืม ให้ยโมดู
เจ๊ะเจ๊ะ
ทุกคนมาดูหน้าตาพริกไทย
อืม
ให้เจมิวถ่าย เจมิวดูนี่
พอมัน มันเอาเส้นลงไปผัดน่ะตอนแรกเส้นมันเหมือนดูกรุบๆอยู่
เอานี่พอดีเลยใช่ไหม
อืม
เอาล่ะ แค่นี้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกิน ก่อนนะจ๊ะ